วัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูรถ ไฮลักซ์รีโว่ รุ่นท็อปสุดของ Smart Cab นะครับคือเจ้าคันนี้ เป็นรุ่น สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเดี๋ยวดู รอบๆคันก่อนนะครับ นี่ภายนอกก็จัดเต็มนะครับด้วยล้อแม็ก ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับด้านหลังด้านท้าย ก็สวยงามนะครับพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ รวมไปถึงด้านล่างกันชนด้านหลังก็จะติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับด้านท้ายมาให้ ข้างละสองนะครับนี่คือด้านหลังนะครับข้างละสองก็รวมกันก็เป็นสี่จุดนะครับ นี่ มีสองตำแหน่งนะครับตรงมุมอีกแล้วก็ด้านตรงๆแล้วก็มาพร้อมกับ กล้องนะครับมองท้ายเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับนี่คือรถ เดิมๆมาจากโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่มีการติดตั้งกระบะไลเนอร์มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่เห็นปุ่มอย่างนี้ก็หมายถึงว่ารุ่นนี้ใช้เป็น Push Start นะครับ ในรุ่นที่เครื่องยนต์ สองจุดแปด ก็จะมี สัญลักษณ์เครื่องยนต์ สองจุดแปด ติดอยู่ข้างๆทั้งสองข้างนะครับ ล้อแม็กนะครับ ลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาดนี้เท่าเท่ากับรถสี่ประตูตัวมิดนะครับ ก็ลักษณะลายล้อก็จะเหมือนเหมือนกับสี่ประตูตัวมิดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างใน ห้องโดยสารกันหน่อยนะครับเปิดขึ้นมา รถคันนี้ เครื่อง สองจุดแปด ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ เปิดประตูขึ้นมาก็จะเจอกับ นี่ดูแผงประตูด้านข้างก็จะมีลำโพง tweeter มาให้นะครับ แล้วก็ พวกปุ่มปรับไฟฟ้าก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับเหมือนกันแต่ว่า ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นกระจกขึ้นลงแบบออโต้นะฮะทั้งสองบาน ด้านข้างก็หุ้มหนังนะครับ แต่ข้างบนนี่เป็น เอ บี เอส คุณภาพเยี่ยมนะครับ เบาะนะครับ นี่ฮะเบาะก็จะเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าที่มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยด้านข้างนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ภายใน ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้า หก หกทิศทางนะครับ อันนี้ขึ้นลงนะครับ ก็บิด บิดตรงก้านยาวๆนะครับ ขึ้นหรือลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังก็จะใช้ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์นะฮะ นี่ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ Full Multi Function นะครับ ก็มีปุ่มครบแล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control นะฮะ Cruise Control ตัวนี้ไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ มีแต่ Cruise Control มาให้ พร้อมกับไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ พร้อมไฟตัดหมอก ที่ปัดน้ำฝนแบบ สาม จังหวะแบบมีปรับหน่วงเวลาได้ พวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางเหมือนกันนะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ตั้งอุณหภูมิแบบดิจิตอล แต่ตัวนี้ยังไม่แยกซ้ายขวานะครับ มีปุ่ม ไอ เอ็ม ที นะครับ ช่วยการเปลี่ยนเกียร์ให้ smooth ขึ้น ปุ่ม ดี เอ ซี นะครับ ช่วยลงทางชัน แล้วก็มี Diff Lock ปุ่ม Traction Control นะฮะ อ่า ที อาร์ ซี นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ตัวนี้เป็นระบบ โฟร์ Wheel นะครับ แบบสวิตช์ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ manual แบบ หก สปีดนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันโหมดการขับขี่ สาม โหมดนะครับ โหมด Standard โหมด Eco โหมด Power มา นี่เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง พี วี ซี ก็คุณภาพเยี่ยมนะครับ นุ่ม ให้รูปลักษณ์แบบสปอร์ตนะฮะ ดูฮะ ทั้งสองข้างจะมีตัวที่โอบรับตัวคนนั่งนะครับ ทำให้นั่งได้กระชับแล้วก็นุ่มสบายนะครับ ที่วางแขนนะครับ กล่องเก็บของตรงกลางก็จะมีหุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับ แต่ด้านหลังนี่ไม่มีแอร์นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเก๊ะใส่ของแบบ cool box นะครับ มีไฟส่องสว่าง สองตำแหน่ง ตรงนี้มีถุงลมนิรภัยนะครับ เป็นม่าน ม่านถุงลมนิรภัยทั้งสองข้างนะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีอยู่หน้าคนขับหนึ่ง แล้วก็หัวเข่า แล้วก็คนซ้อน แล้วก็เสา เอ ทั้งสองข้าง แล้วก็ที่เบาะนั่งนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็นถุงลมเจ็ดตำแหน่งนะครับ นี่คือไฟกลางห้องโดยสาร ตรงนี้มีที่จับลงด้วยนะครับ นะฮะ ในตัวท็อปจะมีที่จับอยู่สี่ตำแหน่งนะครับ นี่ดูมองกว้างๆก็จะนะ เห็นว่าอัดเต็มไปด้วยออปชันนะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะครับ ราคา เดี๋ยวไปดูราคากัน ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าด้วยนะครับ ควบคุมจากปุ่มเปิดปิดที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน หก ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Projector ไปดูราคากันหน่อยแล้วกันนะฮะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสน อ่า เก้าแสน <laughs> พูดผิด เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน เจ็ดกิโล เจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือว่า สิบสี่จุดสาม กิโลเมตร นะครับ ต่อลิตรนั่นเองนะครับ เปิดดูฝั่ง คนซ้อนหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ เบาะนั่งคนซ้อนเนี่ย จะปรับแบบเมนวลนะครับ แต่ก็หุ้มหนังมาให้ คุณภาพเยี่ยมนะครับ จากโรงงาน ลำโพง หก ตำแหน่งนะครับ ลำโพงทั้ง ตรงแคป สอง ตำแหน่ง แล้วก็ประตูซ้ายขวา แล้วก็ทวิสเตอร์อีกนะครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้เป็นที่เก็บ ของนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแม่แรง และก็อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถอดล้อ อุปกรณ์แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้นี่คือรถ รถเดิมๆที่มาจากโรงงานก็จะไม่มีการติดตั้งเบาะแคปมาให้นะครับ อ่า ออปชั่นเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับตัวท็อป ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สติ๊กเกอร์แบบใหม่นะครับ มีการปรับช่วงล่างเป็นแบบ Super Flex Suspension นะครับ ที่ Toyota เคลมบอกว่าเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หนึบกว่าเดิมนะฮะ นี่คือโดยรวมของเจ้า ไฮลักซ์รีโว่ นะครับ Smart Cab สองจุดแปด ตัวท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะ ดูแล้วสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่คันข้างๆก็จะเป็นตัวมิด นะฮะ ตัวมิด ที่ผมเปรียบเทียบให้มันก่อนนะฮะ ดู ดูภายนอกแทบจะไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ ล้อแม็กกับเซ็นเซอร์ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ เซ็นเซอร์ ต่างๆนะฮะ และนี่คือ รีวิวสั้นๆกับรถ ไฮลักซ์รีโว่ รุ่น สองจุดแปด Smart Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวสั้นๆแบบนี้หรือว่าอยากจะให้ผมนะครับนำรุ่นไหนของ Toyota มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องมาถึงโชว์รูมให้ผมพาไปดูเองนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ ผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ